สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาจากแนวทางวันที่ 15 เดือน 1 มกราคม 2569 จะมาพบกับแนวทางของอาจารย์คือเก่าและก็ตามเคยจ้า สรุปแนวทางหุ้นจีนวันที่ 14 กันก่อนจ้า รอบเช้าเลขเด่น 6 กับ 8 ผลรอบเช้า 9 5 7 1 7 7 บน 7 ล่าง 5 7 1 7 สำหรับรอบบ่าย 4 กับ 5 ผลของรอบบ่ายจ้า 8 6 0 2 0 รอบบ่ายกะ 0 บน 0 ล่าง 6 0 2 0 เนาะ 60 ของเฮาโตเน้นเลยอยู่เช้ามาออกบ่ายจ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้ถือว่าพลาดไป สำหรับวันที่ 15 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้าสำหรับแนวทางหุ้นนี่วันที่ 14 ถือว่าปังเนาะมาเต็มๆเช้าบ่าย สำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮามื้อนี้รอบเช้าแนวทางให้เด่น 8 กับ 7 วิ่งลูดจ้าจับคู่ 8 5 8 4 8 0 8 6 8 2 สำหรับ 7 5 7 4 7 0 7 8 7 2 สำหรับรอบบ่ายให้เด่น5 กับ 4 จับคู่ 5 5 7 5 8 5 0 5 1 5 2 สำหรับ 4 7 4 8 4 0 4 5 4 6 จ้ะ เห็นสัตว์อยู่เนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้รอบบ่ายโตเน้นจ่ายหุ้นจีนเน้น 40 กับ 46 58 52 รอบเช้าเน้น 74 75 สำหรับ 8 รอบเช้า 85 กับ 84 สำหรับโตเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะมักโตใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จ้ะบ่มีโตมักโตชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางมีเข้าแล้วก็มีรู้จะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณต่อนั้นเนาะเอาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า